ปวดศีรษะอย่างรุนแรงและหูไม่ได้ยิน อาจเป็นไข้หูดับ ไข้หูดับเกิดจากสาเหตุใด และจะส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับรองประธานราชวิทยาลัยโสตศอนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทย
โรคไข้หูดับนะคะหรือภาษาอังกฤษว่า Strep suis infection จริงๆมันชื่อไข้หูดับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากติดเชื้อแล้วเนี่ยมักจะมีหูดับถาวรแล้วก็เรื่องการทรงตัวด้วยนะคะที่ทำให้เราไม่สามารถทรงตัวได้อย่างระยะยาวหรือถึงขั้นถาวรค่ะและสามารถติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตได้ซึ่งโรคนี้เนี่ยในประเทศไทยมีอัตราการติดเชื้อค่อนข้างสูงในคนทางภาคอีสานและภาคเหนือนะคะมักจะมีเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อนี้สูงกว่าคนในภาคอื่นอาจจะด้วยเมนูของอาหารที่รับประทานด้วยค่ะต้องระมัดระวังค่ะ
โรคไข้หูดับนี้มีสาเหตุเกิดจากอะไรครับ
จุดเสี่ยงสำหรับผู้ที่จะติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ที่รับประทานอาหารประเภทสุกรนะคะดิบหรือว่ารับประทานเลือดดิบของสุกรหรือเนื้อสัตว์อื่นแต่เราพบสุกรมากที่สุดเพราะเป็นการระบาดในหมู่ของสุกรที่ไม่ได้รับการเลี้ยงอย่างถูกวิธีแต่สิ่งหนึ่งที่นอกจากการรับประทานแล้วก็ยังมีการไปสัมผัสด้วยมือเปล่าแล้วเนี่ยค่ะสำหรับคนที่ไปชำแหละถ้าเรามีแผลก็จะทำให้ติดเชื้อเหมือนกับทางปากเช่นเดียวกันในประเทศไทยเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อทางปากประมาณ 75% นะคะติดเชื้อทางการสัมผัสสัตว์ตายที่มีโรคเนี่ยแค่ 25 เป็นตัวเลขที่กลับมาต่างประเทศนะคะเขาได้ติดสัมผัสทางมือมากกว่า
อาจารย์อธิบายกลไกการเกิดโรคไข้หูดับ
รับประทานเนื้อดิบกับเลือดดิบเช่นหมูดิบหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้าไปสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยจะเข้าไปสู่กระแสเลือดค่ะเมื่อเข้าไปสู่กระแสเลือดแล้วเนี่ยจะเข้าไปที่สมองเมื่อถึงสมองเนี่ยก็จะมีทางช่องหนึ่งนะคะเป็นช่องติดต่อระหว่างเยื่อหุ้มสมองกับหูชั้นในอวัยวะรูปก้นหอยข้างๆอวัยวะรูปก้นหอยเนี่ยก็จะมีอวัยวะรูปทรงคล้ายๆกับรูปวงกลม3วงนี้นะคะทำให้เกิดภาวะหูดับและการเสียการทรงตัว
นอกจากจะส่งผลต่อการได้ยินและการทรงตัวแล้ว ยังส่งผลกระทบต่ออวัยวะอื่นๆในร่างกายด้วย
นอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยเมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายการติดเชื้อที่สมองเนี่ยก็ทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบและติดเชื้อในกระแสเลือดตามมาอันนี้ทำให้มีการเสียชีวิตได้นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังไปที่ไตได้ด้วยไปที่ตามข้อทำให้เกิดไตวายได้นะคะแล้วก็มีข้ออักเสบได้ด้วย
เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราได้รับเชื้อที่ทำให้เกิดโรคไข้หูดับแล้ว
เริ่มต้นก่อนนะคะว่ามีประวัติไปสัมผัสสุกรนะคะอาจจะมีแผลนะคะหรือจากการรับประทานเนื้อดิบกึ่งดิบกึ่งสุกหรือว่าเลือดดิบเนี่ยระยะฟักตัวประมาณ3วันแต่ก็เจอเหมือนกันระยะฟักตัวได้นานถึง2สัปดาห์เพราะฉะนั้นในช่วง3วันถึง2สัปดาห์เนี่ยถ้าเริ่มมีอาการปวดศีรษะค่อนข้างเยอะแล้วก็หูไม่ได้ยินไม่ว่าจะข้างเดียวหรือ2ข้างก็ตามแต่ส่วนใหญ่เป็น2ข้างนะคะแต่ข้างเดียวก็ได้มีอาการอื่นๆนะคะเช่นปวดข้อพวกนี้เนี่ยไม่ควรรอช้าเพราะเมื่อ มาพบแพทย์เนี่ยแพทย์ก็จะตรวจลักษณะเขาเรียกว่าคอแข็งหรือภาษาแพทย์ว่า stiff neck นี่คือลักษณะที่ขึ้นสมองอันนี้ค่อนข้างชัดมากหลังจากนั้นก็จะอาจจะตรวจสิ่งอื่นๆเช่นมีไตวายไหมเป็นต้นนะคะก็จะมีการเจาะเลือดดู
โรคไข้หูดับจะรักษาให้หายได้ไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยโรคเลือดหุ้มสมองอักเสบเนี่ยเวลาหายเนี่ยหายขาดรักษาได้ค่ะโรคติดเชื้อในกระแสเลือดจากเชื้อตัวนี้เนี่ยเมื่อให้ยาทันก็หายขาดเลยแต่สิ่งที่ไม่หายคือหูดับอันนี้ค่อนข้างจะถาวรเลยเพราะนั้นยิ่งรีบมาเร็วให้ยาเร็วก่อนที่จะมีอาการทางหูมากขึ้นเนี่ยก็จะพอช่วยได้แต่ถ้าดับแล้วมักจะถาวรค่ะ
กรณีที่หูดับไปแล้วจะสามารถมีอุปกรณ์ไหนช่วยเรื่องการได้ยินได้ไหมครับ
หูจะดับถาวรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีรายงานอยู่นะคะว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้เขาเรียกว่าประสาทหูเทียมอะค่ะก็จะทำให้คนไข้ได้ยินขึ้นมาพอจะได้นะคะแต่ก็ไม่เหมือนธรรมชาติอะพูดคุยถึงข้อดีข้อเสียของการฝังประสาทหูเทียมด้วยฝังประสาทหูเทียมข้อบ่งชี้ต้องเป็นดับถาวรสองหูนะคะก็จะมีสิทธิ์การฝังประสาทหูเทียมนะครอบคลุมในทุกสิทธิ์ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการป้องกันไม่ให้เกิดโรคไข้หูดับ
จริงๆเราอยากเห็น การป้องกันโรคนี้แบบองค์รวมความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอย่างปี 2567 เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยติดเชื้อถึง 950 กว่าคนเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นการติดเชื้อกลุ่มก้อนที่ใหญ่มากนะคะในปี 2567 ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทบทวนเรื่องกฎกติกาในการชำแหละเนื้อสัตว์ที่อยู่นอกโรงงานมาตรฐานนะคะแล้วก็การประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ขายด้วยนะคะว่าการขายของที่ไม่ได้มาจากโรงงานที่มีมาตรฐานเนี่ยมันมีผลต่อผู้บริโภคอย่างไรส่วนตัวผู้บริโภคเองเราก็คงจะประชาสัมพันธ์กันตามสื่อแบบนี้นะคะว่าก็ขอให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นความเสี่ยงกับเรากินของสุกๆดีที่สุดค่ะ
ไข้หูดับเป็นแล้วจะส่งผลให้อันตรายต่อชีวิต ดังนั้นการเลือกกินอาหารที่สุก เนื้อสัตว์ได้มาตรฐาน และถูกสุขอนามัยจะดีที่สุดนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์